สวัสดีครับ ผมนายสิรดนัย จุลกิ่งครับม.6/5ครับ วันนี้ก็จะมาขายผลิตภัณฑ์ที่ผมออกแบบขึ้นมานะครับผม โดยผลิตภัณฑ์นี้ครับ มีชื่อว่าเซตคู่มายานะครับผม โดยในเซตเนี่ยจะมีมอยเจอไรเซอร์บวกด้วยเซรั่มนะครับ ในเซตเดียวกันเรียกได้ว่าซื้อ 1 ได้ 2 เลยนะครับผมสำหรับคอนเซปต์ ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ก็ ไปดูที่ชื่อก่อนแล้วกันนะครับ ที่ผมตั้งชื่อว่าเซตคู่มายาเนี่ย ผมได้คอนเซปต์มาจากสวรรค์ชั้นยามานะครับผม แต่ว่าถ้าตั้งชื่อว่าเซตคู่ยามาเนี่ยมันไม่เท่ครับผมก็เลยตั้งชื่อคู่ว่าเซตคู่มายานะครับผม โดยสวรรค์ชั้นยามาเนี่ยเป็นสวรรค์ที่อยู่เหนือวงโคจรของพระอาทิตย์อีกนะครับผม ซึ่งตรงกับคอนเซปต์ของผลิตภัณฑ์ผมนะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ผมเนี่ยมันจะช่วยกู้ผิวจากแสงแดดนะครับผม ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับแสงแดดเนี่ย ใช้สองคู่นี้ ใช้แค่สองอันนี้ครับผม อยู่ครับผม เราจะเริ่มลงจากเซรั่มก่อนนะครับผม รอสักแป๊บหนึ่งแล้วรอให้หน้าแห้งก่อนเสร็จแล้วเราลงมอยเจอไรเซอร์ต่อนะครับ แค่นี้ครับ ทาก่อนนอนทุกวันครับ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับฝ้ากระอะไรเกี่ยวกับแสงแดดทุกอย่างครับ หายครับ สำหรับสรรพคุณมันครับ ก็จะกู้ผิวจากแสงแดดนะครับทำให้ผิวกระจ่างใสและพวกฝ้ากระอะไรก็จะลดลงนะครับ และ ฟื้นฟูผิวหมองคล้ำด้วยนะครับผม โดย มาดูถึงราคานะครับผม ราคาครับ 1,000 ราคาเดิม 1,499 บาทครับ ผมรู้สึกว่ามันแพงไปหน่อยครับ ผมก็เลยลดราคาให้นะครับ เพราะว่า ผมใจดีด้วย ผมเลยลดราคาให้ครับ ก็ลดเหลือไม่ถึงพันนะครับ แบงค์พันใบเดียวอยู่ครับผม 999 บาทมีทอนนะครับผม ก็มันก็ สำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะผมก็ตอนนี้ก็กำลังทำเรื่องเข้าพวกแบบ Watsons EVEANDBOY อะไรพวกนี้ครับ ก็กำลังทำเรื่องเข้าอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีของในนั้นนะครับ เพราะยังไม่ถูกอนุมัตินะครับผม ตอนนี้ก็จะเปิด ขายเป็นทาง TikTok Shopee ครับ สามารถพิมพ์หาเลยครับเซตคู่มายา ไม่เชื่อคุณลองพิมพ์นะครับ เจอแน่นอน เจออะไรก็ไม่รู้ครับผม แต่ว่าผมขายครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมไปซื้อนะ